สองแสบมาแล้ว วันนี้ซาวมีคอนทุกคนในรอบ ในรอบกี่วันนะที่ไม่ได้เจอกัน เขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมแหละทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันอยู่บนคอนเสิร์ตหรืออยู่บนเวทีอ่ะมันดูมีเสน่ห์มันดูน่ารัก เราชอบเขาไง <laughs> ก็ไม่รู้สินะใครไม่อยากดูใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะอืม ไม่พูดดีกว่านั่นแหละตามนั้นคือแบบความน่ารักของน้องๆคนโก้กับ พี่เจิดของเรา เราไม่ได้เจอกี่วันนะ วันสองวันเนาะ ประมาณสามวันเขานะไม่ได้เจอกันประมาณนั้นเพราะว่าปายมีคอนเดียว ของปายแล้วก็ พักวันหนึ่งแล้วก็มาคอนคู่อะไรอย่างเงี้ย เรียกเหมือนเดิมแหละไปไปมามาก็จะทำให้ทุกคนเป็นอากาศเหมือนเดิมเล่นกันสองคนงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่นั่นแหละ เขาน่ารักทุกคนเขาน่ารักเหมือนเดิมเขายังแบบมีความแบบว่า หยอกเล่นกันอะไรอย่างนี้ตามภาษาเพื่อนอืม
นี่พี่เจี๊ยบนะครับ ใครอยากดูความชัดแจ๋วซูมจนถึง รูขุมขนนะครับ มาที่ไลฟ์ผมได้เลยนะครับ
โอเคฮะ มาแล้วครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟังฮะวันนี้มาในลุคของเอ้าไม่ได้เปลี่ยนชุดด้วย มาเครื่องยังไงก็ชุดนั้นเลยนะครับ โอเคนะฮะ น้องจะมาด้านหลังนะครับน้องจะมาด้านหลังนะฮะ สัญญาณมียิบยิบนิดนึงนะเพราะว่าเราต้องเดินขึ้นจากชั้นล่างมาด้านบนนะครับนิดนึงเนาะ มาแล้วนะครับมาแล้ว หนี ไลแอดปะเนี่ยหนีเสียมาเจออีกแล้ว <laughs> อ๋อหนีของเสียแปงมาเจอผมเหรอ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสียจะไปล้วงลูกให้นะฮะ มาครับมาแล้วฮะเดินนิดหน่อยเนาะไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยเพราะว่าเดินก้าวนิดเดียวก็ถึงชั้นบนแล้วนะครับ แอดหาเจอยังค้ากุญแจห้องขังอ๋อ นะครับ นี่มาแล้วนะครับ เดิน เดี๋ยวเราแอบแป๊บหนึ่งนะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้กันมากนะครับ มาแล้วฮะรออยู่หน้าห้องแล้วนะครับ มาแล้วนะครับปปอลอแปลว่าอะไรอ๋อโอเคนะครับมาแล้วครับ เข้ามาแล้วนะครับเห็น ยังไม่มา เอาละครับเอาละครับ บอส ยังไม่ออก คนยังไม่ออกนะ คนยังไม่ออก
Two, one, two, one, two, one, two, two, hey.
ยังไม่ออกครับ สามไม่ออกเลยครับ ไม่ ออกครับ
One, two, one, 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 two,
ออกแล้วครับสามไม่ ออก
hey, hey, one, two, one, one, two, hey. One, two, hey.
อะไรจะกับพิมพ์ก่อนเดี๋ยวไม่ออกแล้ว
Hey, one, two, two.
ไฟมันออกเหลืองๆได้ไหมลืมจะเอาข้าวมาทำไม
Two, one, two, three, three.
โอเคเดี๋ยว
One, two,
รอเขาผมปิดเสียงน้องก่อนนะเพราะว่าน้องขึ้นบนเวทีแล้วแต่ว่า
three. One, two,
ผมยังไม่ได้ปล่อยเสียงบนเวทีนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะว่า
one, two,
ไม่รู้จะปล่อยอะไรนะฮะยังไม่มีอะไรจะปล่อยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
one,
กำลัง sound check อยู่สักครู่เนาะ
one, two,
ดูความน่ารักแบบนี้ไปก่อนนะฮะ
one,
โอเคดูความน่ารักไปก่อนตอกออกมาก่อนก็ได้
one, two, three,
ยังครับยังเอามาแล้วมาแล้วเวทีอะไรอ่ะ
eight, one, two, two, eight, one, two, one, one,
มันชมพูเกินแล้ว เอาคน อ่ะดับไปแล้วนะนาว
one, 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 one,
มาแล้วดับ
one, one,
ดับไปแล้ว
one, two, three, one, two, one, two,
ไฟไฟ สีนี้ได้ไหมครับ เออพี่เอา ชมพูออกได้ไหมชมพูด้านข้างอ่ะ
one, two, three,
เอาทำเป็นสีขาวได้ไหม
one, two, three, three,
ชมพูทำเป็น warm white แบบสีให้เหมือนกันได้ไหม
one, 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 one,
มันมีสีชมพูอยู่ใช่ปะ
one, one, two,
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมขอคุยกับ lighting แป๊บหนึ่ง
one,
สีชมพูอะพี่
one, one,
สีชมพูพี่ทำเป็น warm white เป็นสีขาวแล้วเพิ่มแดง ให้เป็น warm หน่อยได้ไหมเนี่ย
one, two, six, one, two,
อ๋อมันขาว
eight, one, two, one, two, eight, six, one, two, eight,
โอเค
eight,
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะออมแอมนาทีมาหรือยังผมยังไม่เห็นเนาะ
one,
ออมแอมนาทีผมยังไม่เห็นนะฮะอันยองค่ะแอดอันยองครับกางเกงปลายสวย
eight,
นะครับเดี๋ยวผมกำลังเช็ค lighting อยู่เห็นไหมสีมันจะแปลกๆแป๊บหนึ่งนะฮะเวทีสีชมพู
six,
เวทีสีชมพู
eight,
ต้อง
eight, one, two, one,
ต้องต้องเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ
two, one, two, three,
โอเคโอเค เวทีสีชมพูต้องเป็นอีกคู่หนึ่งครับไม่ใช่คู่นี้นะฮะภาพหาย
one, two, three, eight, eight.
ต่อตรง สีไฟบนเวทีไป
One, two, three, eight, one, two, one, one, eight, one, one.
ดิ ได้ไหมล่ะ
One, one,
ให้ลุงนุกโกนหนวดหน่อยค่ะอ๋อมี เอฟ ซี ออมแอมนาทีมาด้วยรอสักครู่นะเรารอสักครู่นะครับผมก็กำลังจะน้องมานานหรือเพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงครับเนี่ยไฟเฟยผมยังไม่ได้โปรแกรมเลยเห็นไหมนี่คือแบบนี่คือบรรยากาศแบบดิบ
one, two,
ๆคู่นี้สีอะไรคะอยากให้ได้สีอะไรก็พิมพ์มาแล้วกันนะฮะ คู่นี้สีชมพูก็ได้ค่ะโอ้ยไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาหาว่า เออแต่แปลกนะ ทำไมโปสเตอร์เอ่อ cover page ที่ขายไลท์อ่ะทำไมเขาทำเป็นสีชมพู ทำไมเสี่ยแป๋งทำเป็นสีชมพูแล้วก็มีลายอะไรกลีบกุหลาบอะไรหรือเป็นรูปหัวใจอะไรด้านหลังเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเสี่ยแป๋งทำสีนี้ เขียวเหลืองเหรอเขียวเหลืองไม่ได้ครับ <laughs> เขียวเหลืองไม่ได้ถ้าเขียวเหลืองนี่คือสีจะแปลกมาก เอาละบนเวทีเล่นอะไรกันแล้วนะครับ เช็คไว้เวลาได้ไม่ต่อเช็คสีหน่อยดิ หน้าเวทีมองไม่เห็น มันได้ไหมล่ะ เอ่อกล้องเช็คสักตวงดิมองหรือหนาวก็ได้ ต้องเก็บ หนาว คู่จริงสีชมพูเรามาถูกคอนแล้ว อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเช็ค ขออนุญาตเช็คสีก่อนมันออกชมพูเกินเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราจงใจเกินนะครับ โอเคได้อ่ะไปสีนั้นเลยมา จับสองคนเลยจับสองคนเลยหน้าออกแล้วเช็ค white balance ให้หน่อยหมูเช็ค white balance ให้ไม่หน่อยมันเป็นชมพู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเราคุยทำเราคุยกันไปเนาะเราก็ทำงานกันไปด้วยนะฮะสีจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ไม่ชมพูเกิน นะครับ นะครับ สีจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมรอกล้องกลางแป๊บหนึ่ง เช็คยังหมู เร็วๆแป๊บหนึ่งนะฮะทีมงานกำลังเช็คสีอยู่ สีชมพูไม่ได้ครับ สีชมพูเดี๋ยว เดี๋ยวงานเข้านะครับ นะเดี๋ยวเราประมาณนี้ต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้เนาะแต่อย่างนี้สีก็สวยเนาะ เวทีอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราจัดในโรงหนังนะครับ เราจัดในโรงหนัง